สวัสดีครับวันนี้มีรถมอไซค์ก็เป็นเวฟ110 ไอครับมีน้ำมันเครื่องซึมออกตรงบริเวณน็อตตั้งคลัตช์ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันไม่มีอะไรมากครับอยู่ข้างในมันมีโอริงเดี๋ยวเราทำความสะอาดภายนอกเสียก่อนครับ ใช้แปรงสีฟันมาถูทำความสะอาดแล้วก็หาผ้ามาเช็ด หลังจากนั้นใช้ประแจแหวนเบอร์ 14 ไขควงปากแบน มาขันน็อตเบอร์ 14 ออกครับส่วนประแจไม่ใช่ส่วนไขควงปากแบนก็ประคองตัวตั้งคลัตช์ไว้ครับไม่ให้มันขยับครับ คลายน็อตเบอร์ 14 ออกครับ อยู่ด้านในมันจะมีแหวนอยู่1ตัว แล้วก็ตามด้วยแหวน1ตัว ไอแหวนเนี่ย หาคีมเอาออกหรือไปหาไขควงที่มีแม่เหล็กนะมาดูดออกครับ แล้วก็งัด ซีลโอริงตัวเล็กๆออกมาหาเหล็กแหลมๆมางัดออกครับ มันจะมีโอริงตัวเล็กๆครับอยู่ด้านในมี1ตัวครับตัวนี้มันเริ่มแข็งแล้วครับ อายุการใช้งานมานานครับหลายปีแล้วมันก็เริ่มแข็งเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานครับ เรา เอาโอริงที่กล่องตัวนี้มานะ กล่องตัวนี้เนี่ยมันมีโอริงหลายขนาดครับ ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงตัวใหญ่ครับซื้อมาก็คุ้มค่ามากเผื่อใครสนใจ เก็บไว้ใช้ครับสำหรับงาน ซ่อมทั่วไปหรือว่าใครที่เปิดร้านอยู่ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับสำหรับโอริงนะมีหลายขนาดด้วยกันครับ ใส่โอริงตัวใหม่เข้าไปแล้วก็ตามด้วยแหวนครับตามด้วยน็อตเบอร์ 14ครับ ใส่กับลายเดิมของมัน เวลาขันเข้าไปอย่าลืม อย่าให้ตัวตั้งคลัตช์ที่เป็นไขควง หัวแฉกไม่ใช่หัวแฉกหัวแบนนะ อย่าให้มันขยับเขยื้อนให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิมครับแต่ถ้าหากมันขยับเขยื้อนแล้วก็ไม่เป็นไรนะเราสามารถปรับตั้งคลัตช์ได้ครับ ขันพอให้ตึงมือแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น้ำมันก็จะไม่รั่วอีกต่อไปครับ ก็ใช้งานได้ยาวๆครับเช็ดทำความสะอาดนะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยด้วยว่าลืมอะไรหรือเปล่าครับ